พอปลูกที่ไหนต้องดูดินถ้าดินดีทุกอย่างจะดีแต่ถ้าดินเค็มเปรี้ยวพุจืดแก้ด้วยทรานส์ฟอร์มซอยผลิตภัณฑ์ปรับปรุงดินออร์แกนิกสูตรเข้มขน้นแก้ปัญหาพ่อปลูกตรงจุดด้วยการปรับสภาพดินสารสกัดจากธรรมชาติ100%ยเอร์เซตย่อยสลายไร้สารพิษด้วยฮิวมิกเกรดพรีเมียมแร่ธรรมชาติซีโอไลท์ท่านไบโอชาวิตามิน b ีนหนึ่งและอื่นๆเต่งปรับสภาพดินปรับคา่า ph ให้เหมาะสม ฟื้นฟูแรา่ธาตุในดินกระตุ้นจุลินทรีย์ในดินเนร่งรากดูดซึมแรา่ธาตุดีโตไวเพิ่มภูมพืชสร้างผลิตผลออแกนิกคุณภาพสูงใช้ง่ายกับพืชทุกกลุ่มไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลไม้ยืนตน้นและพืชล้มลุก Transform Soil ผลิตภัณฑ์ปรับปรุงดินออแกนิกสูตรเข้มข้นที่ไหนก็ดินดีได้แค่ใช้ Transform Soil สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่นักธุรกิจ Success Mall ทั่วประเทศ